แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตจากกรมบัญชีกลางต่อเนื่องกันนะคะสำหรับปฏิทินการจ่ายเงินเดือนข้าราชการ และค่าจ้างลูกจ้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ โดยจะมีการจ่ายเดือนละ สอง ครั้งนะคะ เริ่มกันที่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รอบที่หนึ่ง จ่ายในวันที่ สิบหก มกราคม รอบที่สอง ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะคะ กุมภาพันธ์รอบที่หนึ่งจ่าย สิบหก กุมภาพันธ์ รอบที่สองจ่าย ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ มีนาคมรอบที่หนึ่งจ่าย สิบหกมีนาคม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
รอบที่สองจ่าย ยี่สิบหก มีนาคม เมษายนรอบที่หนึ่งจ่าย สิบหก เมษายน รอบที่สองจ่าย ยี่สิบเจ็ด เมษายน พฤษภาคมนะคะ รอบที่หนึ่งจ่าย สิบห้า พฤษภาคม รอบที่สองจ่ายวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม มิถุนายนรอบที่หนึ่งจ่าย สิบหก มิถุนายน รอบที่สองจ่าย ยี่สิบห้า มิถุนายนนะคะ กรกฎาคมนะคะ รอบที่หนึ่งจ่ายวันที่ สิบหก กรกฎาคม รอบที่สองจ่ายวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สิงหาคม รอบที่หนึ่งจ่าย สิบสี่ สิงหาคม รอบที่สองจ่าย ยี่สิบหก สิงหาคม กันยายนนะคะ รอบที่หนึ่งจ่าย สิบหก กันยายน รอบที่สองจ่าย ยี่สิบห้า กันยายน ตุลาคม รอบที่หนึ่งจ่าย สิบหก ตุลาคม รอบที่สองจ่าย ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พฤศจิกายน รอบที่หนึ่งจ่าย สิบหก พฤศจิกายน รอบที่สองจ่าย ยี่สิบห้า พฤศจิกายน และธันวาคม รอบที่หนึ่งจ่าย สิบหก ธันวาคม และรอบที่สองนะคะ จ่าย ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่คือปฏิทินการจ่ายเงินเดือนข้าราชการ และค่าจ้างลูกจ้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อัปเดตข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook กรมบัญชีกลางนะคะ